นั่งให้กำลังใจ <laughs> ใจจะพาไปเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ นั่งให้กำลังใจ <laughs> ใจจะพาไปเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ขึ้นแล้ว เพราะว่าเบิ่งล้อล้อรถก็จะค่อยขยับขยับขึ้น ยางออกไปไปปะ หรือว่าไปเปลี่ยน เอาเราคือบ่หมุนล้อนอก ข้างนอก เอาเอายางรั่วพี่น้อง รถยางรั่วเพิ่นก็เลยจะมา หมุนยาง หมุนล้อรถขึ้น
ขึ้นไม่เละ
ยางออกไปไปปะ หรือว่าไปเปลี่ยน เพื่อเราจะได้ถอดยางออก เพื่อเราจะได้ถอดยางออก ก็ขึ้นอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นขึ้นบ่ค่อยหลาย เพราะว่าเราค่อยค่อยหมุนเนาะ แม่แรงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาล้อยางออกนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
ง
ขึ้นแม่แรงว่าซั่นว่า ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายางขึ้นแล้ว เพราะว่าเบิ่งล้อล้อรถก็จะค่อยขยับขยับขึ้น พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอิหยังนั่น
เห็นเหล็กบ่เห็นเหล็กทุ่งทองข่อยบ่
เหล็กอิหยัง อันนี้ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายางรถไปปะนะคะ ยางหัวพี่น้องรถยางหัวเพิ่นก็เลยจะมา หมุนยาง หมุนล้อรถ ขึ้น
ขึ้นไม่เล็ก
พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
เห็นเหล็กบ่เห็นเหล็กขึ้นท้องข่อยบ่
เหล็กอีหยัง เอาใจช่วยนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแม่ ต้องใส่กำลังออกไปไปปะ หรือว่าไปเปลี่ยน ขึ้นแล้ว เพราะว่าเบิ่งล้อล้อรถก็จะค่อยขยับขยับขึ้น ยางออกไปไปปะ หรือว่าไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
เห็นเหล็กบ่เห็นเหล็กขึ้นท้องข่อยบ่
เหล็กอีหยัง แม่แรงได้แล้ว เดี๋ยวเรา จะมา เอาล้อยางออกนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ไปเปลี่ยน ขึ้นแล้ว เพราะว่าเบิ่งล้อล้อรถก็จะค่อยขยับขยับขึ้น ไปเปลี่ยน แม่แรงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาล้อยางออกนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะแม่แรงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาล้อยางออกนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ นั่งให้กำลังใจ <laughs> ไปเปลี่ยน อันนี้ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายางรถไปปะนะคะ ไปเปลี่ยน อันนี้ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายางรถไปปะนะคะ พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
เห็นเหล็กบ่เห็นเหล็กครึ่งท้องข่อยบ่
เหล็กอีหยัง อันนี้ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายางรถไปปะนะคะ ยางออกไปไปปะ หรือว่าไปเปลี่ยน พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น
เห็นเหล็กบ่เห็นเหล็กครึ่งท้องข่อยบ่
เหล็กอีหยัง
แห้ง
ขึ้นแม่แรงว่าซั่นว่า ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายาแขนแห้งได้เทิงนอนเด้พี่น้อง
แห้ง
ขึ้นแม่แรงว่าซั่นว่า ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายาใจจะพาไปเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ แขนแห้งได้เทิงนอนเด้พี่น้อง นั่งให้กำลังใจ <laughs> ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว เอาเขาคือบ่หมุนล้อนอก ข้างนอก เอาเอา ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เพราะว่าเบิ่งล้อล้อรถก็จะค่อยขยับขยับขึ้น เอาใจช่วยนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแม่
ใจจะพาไปเบิ่ง พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
อันนี้ขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอายางรถไปปะนะคะ